อ่านว่าชายดีย่อมคู่กับหญิงดี ถ้าเราประเมินตัวเองแล้วว่าเป็นคนไม่ดีเป็นบ่าวที่แย่เราจะได้คู่ครองที่ไม่ดีเหมือนเราใช่ไหมครับขอโทษนะครับคนที่มองว่าตัวเองไม่ดีผมว่าเขานั่นแหละคนดี เพราะอะไรพี่น้องการมองตัวเองต่ำเนี่ยมันจะเป็นจุดให้เราพัฒนาตัวเอง การตะวัดดอถ่อมตนเนี่ยพี่น้อง แย่นะครับใครที่มองตัวเองแหมกูนี่ก็ใช้ได้คนดีแล้วแย่ไอคนนั้นต้องรักษา ที่คุณมองว่าคุณไม่ดีอินชาอัลลอฮ์คุณจะเป็นคนดี คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรายังเป็นไม่ดีอย่างเช่น จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ชายดีคู่กับหญิงดีอัลคอบีซาวัลคอบีซาตุลิลคอบีซีนเราอ่านเราเจอเรา เล่นกีตาร์อยู่ในหนำในกระท่อมพี่น้อง กระท่อม โซโล่เพลงกัญชาเลยครับพี่น้อง นะ เล่น พอคนมาด่าว่ามานาซีฮะห์เรา ทำไมมึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างจะได้มีครอบครัวมีคู่อะไรดีกับเขาบ้างนึกอายะนี้กลางวงกีตาร์ ชายดีได้กับหญิงดีหญิงดีได้กับชายชายไม่ดีได้กับหญิงเลว โอ้กูนี่คนไม่ดีแบบนี้มันก็คงได้แบบนี้แน่นอนครับถ้ามึงไม่เปลี่ยนนะเป็นอย่างนี้แหละ ในเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ดีแล้วอยากได้คนไม่ดีหรอ ในเมื่อคุณรู้แล้วอัลลอฮ์ก็บอกถ้าอยากได้คนดีทำยังไงเปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนไม่ได้หรอกอุสตาซผมเลวมาทั้งชีวิตทำไมไม่ได้วินาทีสุดท้ายชีวิตยังเปลี่ยนได้เลย ไม่มีใครเปลี่ยนใจไม่ได้นอกจากคนที่ไม่คิดเปลี่ยนเท่านั้น รู้ว่าเลวก็เปลี่ยน รู้ว่ารถเราเครื่องไม่แรงก็เกใหม่ นั่นสิครับนักซิ่งที่ดี เราไม่ดีอะพี่น้องอย่าพอใจในสิ่งนี้อย่าสมถะในเรื่องอาคิเราะห์ผิดที่ รู้ไม่ดีอยากได้ดีเปลี่ยนตัวเอง เชื่อสิครับใครจะไปรู้ อุมัรบินคอตตอบ ชายเสเกเรนักเลง ถือดาบจะไปฆ่านบีอะพี่น้อง ซอฮาบะห์กี่คนที่ถือดาบจะไปฆ่ามุฮัมมัดอุมัรบินคอตตอบหนึ่งในนั้น คนแบบนั้นน่ะ ใครจะไปนึกวินาทีสุดท้าย วันที่นบีจบชีวิตนะพี่น้อง ใครที่ถือดาบอยู่หน้าบ้านท่านนบี บอกกับคนใครบอกรอซูลตายฉันจะตัดมือเขา อินนะรอซูลุลลอฮ์ มามาตะ รอซูลไม่ได้ตาย ใครอุมัร ใคร วันที่จะตายโดนแทง ขออนุญาตฝังศพข้างคนที่เขาเคยคิดจะฆ่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าไม่ใช่อุมัร เลวยังไงอดีตไม่เกี่ยว เปลี่ยน อินนัลลอฮ์ อิชตะรามินัลมุอ์มินีนอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุม บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ อัลลอฮ์จะซื้อเรากล้าขายหรือเปล่า ฉะนั้นใครไม่ดีเปลี่ยนพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ท่านก็มีสิทธิ์ได้คนซอและห์เหมือนกัน ผู้หญิงแต่งสั้นแต่งสั้น เคยไหมครับพี่น้องรู้จักมุสลิมะใส่เดฟวันนี้ใส่ฮิญาบได้ มุสลิมีนใส่เดฟวันนี้ไว้เคราได้ ใส่กระเบี้ยได้ใส่หมวกใส่โต๊ะได้ทำไมมวย อย่าดูยกแรก จบมันดูที่ยกสุดท้ายอินนามัลอามาลุบิลคอวาติม ใส่นิกอบใส่ขาสั้นมาแล้ว คนเคยปิดเอารัตวันนี้เดินเปิดหัวเข่ามาแล้ว เปิดหน้าแข้งขอโทษไม่ใช่หัวเข่าผู้หญิงเคยปิดนิกอบวันนี้เปิดใส่สี่ส่วนแล้วเปลี่ยนได้ยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกัลบีอะลาดีนิกให้กำลังใจพี่น้องเปลี่ยนตัวเองนะเพื่อคนดีๆจะมาหาท่านผู้หญิงมุสลิมะผมให้ข้อคิดนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง อย่าเป็นดอกหญ้านะ จงเป็นกล้วยไม้ คนเด็ดกล้วยไม้ไม่มีใครหรอกครับที่ก้มลงเด็ด จะหยิบกล้วยไม้ต้องแหงนหน้าขึ้นบนหมด ดอกหญ้าสวยแต่เวลาเก็บต้องก้ม กล้วยไม้สวยแต่จะเก็บต้องเงยอยากให้เขาก้มหาเราหรืออยากให้เขาเงยมองเราคิดเลือกทำเองได้ นะครับพี่น้องฉะนั้นฝากมุสลิมะและมุสลิมีนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่าคิดจะไปเด็ดดอกไม้บนภูเขาคนอย่างคุณขึ้นไม่ได้หรอก ไอ้ประเภทไม่ละหมาดอัลลอฮ์อยากได้คนดีฝันไปก่อน เปลี่ยนตัวเอง คนอยากปีนเขามันต้องฟิตร่างกายอยากได้คนดีเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อผู้หญิงนะครับเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วได้คนดีมันเป็นสัญญาที่อัลลอฮ์ให้ไว้อย่าเปลี่ยนเพื่อผู้หญิงเอาเห็นมารยามนี่ปิดหน้าอยากได้เหลือเกินพรุ่งนี้เข้าสู่เราเลยเราเปลี่ยนเพื่อมารยามสุดท้ายถ้ามารยามมันไม่ได้กับมันวันไหนกลับไปดูกัญชาเหมือนเดิมละมั้ง นะครับเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์พี่น้องนะครับอัลลอฮฺอาลัม